สวัสดีครับแม่ไอ้ผมในตัวนึงตัวละ30บ่
จ้า
ปกติเพิ่นจะไว้ใส่น้ำซุปนะครับ
เอาใส่อะไร
เอาใส่ถุงก็ได้ครับเอาใส่ถุงแมนครับพอดีเห็น แม่ลูกอ่อนเพิ่น
อ๋อ
เอานี่ก็ได้เอามาเลยเดี๋ยวผมหยิบไปเองเอาใส่มือผมนะ
อ่ะ
เด้อ
เอาเลยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวแม่ลูกอ่อนหยิบเอาเลย
แต่เพิ่นซื้อหยังดอก
จ้าคนซื้ออย่างละเพิ่นก็มาเลาะน้ำมื้อนี่ล่ะให้เพิ่นเลาะ
นมเพิ่นนั่นเต้าใหญ่ๆ
บอกโอ้ยแม่นแม่ลูกอ่อนหั่นน่ะ
แม่น มาลูกมามะลิมะลิมะลิอยู่บ่ล่ะ มาลูกมา มะลิมา เอิ้นซื้อมะลิบ่ผม เห็นหมาเห็นแมวบ่ได้ผมนั่น ไปเอาลูกเอากินเป็นกินอยู่บ่ล่ะลูก มา กินไหมมา กินไหมนี่กินเป็นไหมเอาซื้อให้แล้วตัวนึง กินเด้อลูกเด้อ ถ้ามันเป็นหมาจรจัดเฮาก็ เอาไปฮะ ไปเลยลูกไปไป ไปลูกไปไปไปหาลูกไปไปกินไป ไปเลือกให้กินไปเดี๋ยวพ่อซื้อให้อีกตัวนึงไปลูกไป เอาเร็ว กินเลยก็ได้ลูก ตื่น แสดงว่าลูกคนอยู่ในป่าด้วยนี่ จ้ะ แสดงว่าลูกอยู่ในป่าได้นี่แต่ว่าเพิ่นงามอยู่เด้เดี๋ยวผมเอาเงินมาให้เด้อ เดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ มันไปใส่แล้วมันตื่นไปกินใส่แล้วลูก ขาบไปเลยเป็นตัวเลย น้ำเพิ่นไปเบิ่ง ลูกเพิ่นคือสิงามพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว พ่อมะลิพ่อมะลิพอดีอ่ะกินลูกกินกินกิน กินแล้วถ้ากินหมดเดี๋ยวพ่อซื้อให้อีก เอากินเลยลูกอุ้ยลีโตนนม กินอีหลีพี่น้องแสดงว่าหิวได้นี่ ค่อยๆกินค่อยๆกิน อิ่มบ่ล่ะลูกอิ่มบ่กินดิล่ะ กินเลย ป๊าด กินเลยลูกกินเลยกินเลยเอาพ่อดูอยู่ไป กินเลยลูกเอากินเลย ไม่มีใครมากวนหรอกเบิ่งเบิ่งเพิ่นฮู้ เพิ่นฮู้ว่าเฮานั่น เป็นมิตรนำเพิ่นเพิ่นตื่นคนอื่นไหม วันนี้เพิ่นขาบมาหาเฮาเลยนี่มากินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกอ่ะ โอ้มะลิ เอา กินให้มันเบิดก่อนได้อลูกเด้อ ขันอยากก็นำพ่อไปอีกเดี๋ยวพ่อซื้อให้อีกตัวหนึ่ง เอาโลดลูกเอา โอ้ย กินเลยลูก กิน กิน เออ กิน กิน เอา กินจะได้มีนมให้ลูก เบิดบ่ เอาอีกบ่ คันเอาอีกก็นำพ่อไปเด้อ มื้อนี้พ่อขายไก่ได้หลายโตอยู่ พ่อใจดีเด้อ พ่อสิเลี้ยงมา เบิ่งติล่ะ เพิ่นฮู้ว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเด้ มาแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หน้าเวที อยู่บ้านโคกศรีเด้อพี่น้องเด้อ เวทีกำลังตั้งนะครับ เวทีกำลังตั้งนะครับ 4 โมงกว่าๆ แล้วล่ะนะครับ ก็มาเห็น ตั้งชื่อเพิ่นว่ามะลิเนาะ เพิ่นเดินเข้ามาจากทางปากทางใหญ่พุ้นละนะครับ เบิ่งแล้วทรงสิหิวนั่นนะ มันก็เดินเลาะไปเลาะมา เมื่อกี้มีตาไล่เพิ่น เพิ่นก็เลยหนี ตอนแรกเอิ้นเพิ่นแล้วเพิ่นมาหาแล้วเด้ บัดตอนนี้นะ พอดีตาเมื่อกี้ไล่เพิ่น เพิ่นก็เลยเดินเข้าไปพู้นนะครับ แถวหน้าเครื่องมิก หน้าซุ้มมิกนะครับ มาตอนนี้ผมก็เลยเรียกเพิ่นแอะๆ เพิ่นละมาหาอีหลีแม่พี่น้องนะครับ เอาเลยลูก เอาอีกบ่ เดี๋ยวพ่อซื้อให้อีก นู่นนู่นนู่น ยังตกอยู่นู่นนู่น ชิ้นนึงไปเอาไป ไปพุ้นไปลูกไป ตั้งชื่อให้เพิ่นว่ามะลิ พู้นอยู่พู้นนู่นลูกไป ไปเอา เออ จักอยู่ตัวเรามันยังเหลืออยู่ นี่ล่ะ กิน เอา กินเข้าไปลูก เออ มานี่ เบิ่งติล่ะ มันจักความในหมานี่ หมาแมวนี่จักความในพี่น้อง มันฮู้ว่าเฮาน่ะเป็นมิตร เห็นบ่ มันก็เห็นแต่เพิ่น เอาให้เพิ่น เพิ่นคาบได้ เพิ่นฟ้าวเดินหนีเลย ย้านคนมาแย่งบ่ หรือจั่งใด หรือย้านตัวอื่นมาแย่ง เอา กินเลยลูก เดี๋ยวพ่อซื้อให้อีกตัวหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง ได้มาก็เฮ็ดบุญไปนำ มื้อนี้ขายไก่ได้หลายตัวอยู่นะครับ เอาเจ้านำมาถ่าย อีหล่าอุ๋งอิ๋งนำมาถ่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจ้าถ่ายคลิป เจ้าขายไก่จั่งใด มือกล้อง <laughs> พอดีผมมีน้องดูแลนะครับ มีน้องดูแล แล้วก็คือการขายก็คือจะถ่ายรูปทำคลิปส่งมาให้ผมนะครับ ผมก็จะเป็นคนขายนะครับ เวลามีลูกค้าทักมา หรือว่าลงในกลุ่มไลน์ผมนะครับ กลุ่มไลน์ไก่ชนเพชรน้ำยืนนะครับ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม ไป มา มา คันเอาอีกมา มาเร็ว มา เดี๋ยวพ่อซื้อให้อีกตัวนึงมา มาเร็วลูก มาเร็ว มาเร็ว เอาอีกไหม มา มา มาเด้อ เอาอีก ยังเล่มของเก่าอยู่ได้เดี๋ยวนี้ มา มาลูกมา <coughs> มาลูกมาเร็ว หรืออิ่มแล้วเหรอ มาแรงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่บ้านที่บ้านโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม มามา ตามมาเร็ว ตามมาเร็วเร็วเร็ว ตามมาขันอยากได้ไหม ขันอยากเอาอีกไหมเร็ว มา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  มาเร็ว มา เอาไหมลูกมา เออ มันกระจับความเนาะหมานี่เนาะ หมาแมว มันสิขายให้อีกบ่ล่ะเดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนมาลูกมามาลิ มาลิ มาลิเอ้ย มาพี่ มาลิ คุณมาลิมา ตัวเดียวมันไปอิ่มแล้วลูกไหม มาหอดขอนแก่นก็ได้ลูกสาวพี่น้องเอ้ย มา เอาอีกไหม มา
น้ำบอก
แม่ขายอยู่บ่อีกตัวนึงขายบ่อีกตัวนึงน่ะ แม่พ่อบ่ล่ะ
อันลูกมันอยู่ไส
ลูกมันบ่ฮู้มันกินเบิดแล้วก็ใส่เปลี่ยนแปลงเป็นนมให้มันตัวเออเอาสั่นผมซื้ออีกตัวนึงเด้อ ยายเบิร์กำลังกิน แกงเส้นบ่
มันไปรักกินบ่แล้ว
เบิดแล้วมันคาบมาหาผม มันเห็นคนมันตื่นมันคาบหนีผมนำไปมันก็คาบมาหาผมเอาลูกมา ไอ้ตัวนึงเด้อเอา เออนี่เอา ตั้งชื่อให้มันมะลิ ไปอีกอะไรพี่น้อง หามองกิน ไปเดี๋ยวพ่อจ่ายเงินเองไปเลยหนูไปเลยไปลูกไป มันกิน เออ กินซะก่อนที่ละลูกมันจะขาบเล่มของชิ้นเลยมันหลุดออก มันตื่นไปเดี๋ยวพ่อถือไปให้ไป เอาเดี๋ยวพ่อถือไปให้นี่มันหลุดข้อมันหลุดนี่ ข้อมันหลุดไปพ่อนำไปให้ โอ้มาหอดขอนแก่นก็ได้ลูกสาวเพิ่ม แต่ว่าลูกมันคือ สิเป็นตางามแท้พี่น้อง เพราะเพื่อนเป็นตัวงามอยู่เด้ นมก็ใหญ่ๆ โอ้ เบิ่งทีละ มาหอดขอนแก่น ก็ได้มาได้ลูกสาวเพิ่มอีกตัวหนึ่งมานี่ไปไหนลูก มาเลี้ยเอานี่เอานี่นี่ มะลิเอ้ย ใครอยู่ เจ้าของฮ้านต้มเส้นเพิ่นก็ใจดีอยู่ เพิ่นแบ่งให้สองโค้ง ไปไสละลูก มิดเลยบัดตอนนี้ ไปหาลูกแล้วดิ มะลิ นี่ แสดงว่าอยู่แถวนู้น อ่ะ เนี่ยลูกอ่ะ เนี่ยอ่ะ นี่ เออ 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 ไปแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว <laughs> เอา มะลิกลับบ้านแล้วพี่น้อง หรือกลับไปหาลูกนี่แหละเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆ เลยนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ พอดีเห็นเพิ่นแล้วก็ติโตนนะครับ ติโตนเห็นนมหยานๆ นะครับ อันแม่นอีหล่ามาบ่เนาะบัดตอนนี้ เอ้า คลิปนี้ทิ้งท้ายนะครับ สงสัยอีหล่าสิมานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีหล่ามาก่อนนะครับ